ที่ 25 สิงหาคม 2568 นะคะ เป็นเช้าที่ทางบ้านแอดคือฝนสิตกนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี่ตกแล้ว เมื่อคืนนี่ตกแต่ว่าก็บ่แห้ง แต่ว่าเช้านี้คือฝนสิตก เพราะว่า น่าจะเป็นพายุเพราะว่าเขาประกาศข่าวว่าพายุ ฝนดีตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะทางบ้านแอดปีนี้เนาะค่ะเนาะ ข้าวน้ำงามนะคะบ่ต้องห่วงค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืม ขอผู้ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อ แชร์ออกไปพ่อแม่พี่น้องเฮาทั้ง ประเทศไทยแล้วก็ทั้งพ่อแม่พี่น้องทั้งสปป.ลาวทั้งทั่วประเทศเลยได้รู้จักนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางในช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ได้รับโชครับทรัพย์ทุกงวดจันทร์พุธศุกร์นะคะเฮ็ดบ่อยพ่อแม่พี่น้องผิดหวัง ตลอดมานะคะท่านผู้ชมคะใครเข้ามาชมอยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคจะบ่ผิดหวัง จะไม่ผิดหวังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางบ่หลายสำนักบ่หลายเซียน จะมีของพ่อพรม ของพ่อสารคามอาจารย์สารคาม ของปู่07ของแม่มารวย ประมาณนี้นะคะมีประมาณ5-6สำนักนะคะ ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ก็จะมี ตัวเลขบ่หลาย โดยเฉพาะของตัวเลขแนวทางของ พ่อสารคามพ่อคนสารคามเพิ่นจะเฮ็ดชุด โค้งสุดท้าย ถ้ามาโค้งสุดท้ายคือเรามาเน้นย้ำ ตัวเลข3ตัวเมื่อวานนี้ก็จัดโค้งสุดท้ายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เราบอกว่ามั่นใจคือเก่าท่านผู้ชมขา เลข3ตัวอย่าลืมด้วยงวดนี้ มื้อนี้น่าจะปังนะคะท่านผู้ชมขาเข้าไปจัดเลยนะคะเข้าไปจัดเลย ชุด4โตนะคะท่านผู้ชมขาชุด4โต จะเป็นสายด่วนอยู่ในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ เป็นสายด่วนด่วนเที่ยวลงในกลุ่ม3โต พ่อสารคามเอาลงแล้ว3โตตรงๆเด็ดๆแล้วก็มีชุด3ตัว50งวด มื้อแลงเจอกันเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้ว ถ้าไผตัดเลนก็ได้เนาะค่ะเนาะเข้า05แต่ว่าชุด3ตัวหลุด เข้าแต่ชุด2ตัวเนาะค่ะเนาะ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกไว้ว่า50งวดนี่จะหลุด5งวด จะหลุด 5 งวด นอกนั้นจะเข้าโต๊ดตลอด เพิ่นว่าประมาณนี้นะคะ เพิ่นว่าประมาณนี้ หลุดมาจักงวดแล้วเจ๊นาง หลุดมาแล้ว 3 งวดแล้วนะคะ หลุดมา 3 งวดแล้ว เข้าโต๊ดมา 2 งวด 3 งวดนะคะ หลุดมา 3 งวดแล้ว เอาท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขแนวทางชุดสองตัวก็ยังเข้าอยู่นะคะ ท่านใดอยากมีโชคแบบน้อยๆ แคนๆ ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ VIP โดยเฉพาะนะ อันนี้เฉพาะตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ชุด 3 ตัวของคนสารคามนะคะ ท่านผู้ชมเข้าไปรอเลยนะคะ จะมีการเน้นเย็นนี้เป็นตัวเลขแนวทางสายด่วนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมานำเสนอ หรือว่าสรุปตัวเลขแนวทางทั้งห้าเซียนห้าสำนัก ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักไปพร้อมๆ กัน สำหรับผู้ที่บ่ทันได้ติดตามที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ อยากมาเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกมื้อนี้ ก็คือคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ไป อย่าลืมกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ก็เช่นเคยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หม่องใดดี หม่องใดเด็ด หม่องใดว่าคักๆ แอดก็พยายามนำมาฝาก นำมาต้อนท่านผู้ชม FC เพราะว่าจุดประสงค์ที่เฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางในกลุ่ม หรือว่าอยู่ในช่องยูทูบ ก็เพื่อประสงค์อยากมีโชคนะคะ อยากมีโชค แล้วก็บ่อยากเล่นเลขหลายโต เล่นเลขหลายโตมันก็เปลืองทุนนะคะ สมมุติว่างวดนี้บ่ได้ งวดหน้าบ่ได้ งวดต่อไปเบิดทุนล่ะ อิหยังประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากได้น้อยๆ แคนๆ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยจะมีสายด่วน สายด่วนมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางทั้งห้าสำนักนี้ ท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่เนาะค่ะเนาะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามก็คนสารคามคนละอย่างเด้อค่ะเด้อ คนละคน ของอาจารย์สารคาม 6 กับ 7 จับคู่ 62 63 69 60 72 73 79 70 นะคะ ส่วนของพ่อพรหม 9 กับ 3 เอ้ย 9 กับ 5 24 29 46 96 94 56 98 95 93 13 80 75 นะคะ เลขวิน 95230 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมกับอาจารย์สารคามนะคะ ต่อไปตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัย อาจารย์วิชัยนี่มาใหม่ งวดที่แล้วเราให้เลข 3 ตัวเข้า งวดนี้เราให้ 89 72 83 อันนี้คือตัวชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัว 872 ไปตรงกับของคนสารคาม 872 972 589 289 889 598 298 แล้วก็ 372 นะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่มารวย 7 กับ 9 73 74 75 76 93 94 95 96 เด่นไปที่ 74 กับ 73 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยกับของแม่มารวยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของปู 07 ปู 07 บอกว่า 8 กับ 9 มาแน่นอน 83 84 85 93 94 95 03 04 05 อ้าว แคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก ท่านผู้ชมมักชอบนำบ่ ท่านผู้ชมมักชอบนำบ่นะคะ เดี๋ยวนี้บ่เห็นตัวเลขแนวทางของลุงหมาน เพราะว่าลุงหมานเราเห็นว่าเราไปอยู่ ไปเอาให้ตัวเลขแนวทางของช่องอื่นเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังเป็นอิสระ เปิดอิสระให้อยู่แล้ว ตัวเลขแนวทางของลุงหมานผู้ใดเป็นแฟนคลับลุงหมานก็ตามไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้แอด แอดก็เลยบ่ได้เอาลงให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวถ้าจั่งใดเดี๋ยวแอดสิโทรหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของคนสารคาม คนสารคามรูด 7 เม็ดเดียว เลขประจำวัน 937 27 28 29 37 38 39 ตัวกัน 51 52 61 62 เพิ่มเติมมื้อวานนี่คือ 59 กับ 91 เพิ่นเพิ่มไว้ซื่อ เพิ่นก็บ่ได้มั่นใจเท่าใดดอก แต่ว่าตัวเลขแนวทางที่เพิ่นมั่นแฮงก็คือ 27 28 29 37 38 39 ถ้าไม่มา 2 ก็คือจะมา 3 เพิ่นว่าจั่งซั้น คือเที่ยวก่อนคือกันเห็นบ่ เพิ่นว่าถ้าบ่มาแถวบนก็มาแถวล่าง เพิ่นก็เป็น 05 อีหลี ส่วนตัวเลขแนวทางชุด 3 ตัวที่เพิ่นให้เด็ดๆ มื้อวานนี้คือ 827 829 997 779 เลขธูปเพิ่นไปจุดมื้อวันพระ 776 เพิ่นเลยว่าเลข 6 กับเลข 9 มันอาจจะอวยหัว ก็เลยให้ 779 เอาท่านผู้ชมคะ ตามนี้ ตัวเลขแนวทางทั้งห้าสำนักทั้งห้าเซียน ก็ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนแชร์ออกไปนะคะ ทักทายกันมา คอมเมนต์กันมานะคะ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคามเข้ามาแล้วหลายงวดแล้วนะคะ เป็น 5-6 งวดแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาด เอาเงินให้ได้เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมเด้อ ขอผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชค ร่ำรวย มื้อแลงมีเฮ 2 ทุ่ม 27 เราจะรับทรัพย์ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ